เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา พลตรีชลิต บรรจงปรุ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปลูกป่าชุมชน ตามโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อสืบสานพระราชปณิธานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน สืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้ว จึงได้ดำเนินการปลูกป่าร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นป่า เป็นการสร้างความร่วมมือร่วมใจ ยังประโยชน์ไปถึงการบรรเทาความรุนแรงของปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย ณ บริเวณป่าชุมชนบ้านเขายายเที่ยง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด รายงาน